สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆมื้อนี้ยายสมพามา มาเที่ยวนำกันเด้อจ้า เมือง โบราณ เก่าอยุธยาจ้ะพี่น้อง ย้อนยุคจ้าย้อนยุคไว้
ดีนะรองเท้าไม่กัดถ้ากัด โอ้ตายแล้ว
คน คนไทยกะเข้ามาค่าผ่านประตูกะสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง มาย้อนยุคนำกันเด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆ ชาวต่างชาติหลายเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นมาย้อนยุค
แค่มาดู ฝั่งนั้นสวยเบน เบนฝั่งนั้นก็สวยมันเห็นข้างหลังเลยอ่ะ ถ่ายป้าปุ๋ยเห็นป้าขาข้างหลัง ถ้ามาล่มวางเลย จ้าเดี๋ยวจะพอแล้วป้าหุงข้าว เดี๋ยวถ่ายรวมตรงนี้
เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าพี่น้อง มีบ่มาก็มาได้เด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆอยู่อยุธยาจ้า
I say stop is small.
You said no.
Uh, I say okay. I I I say stop is a small one, small moment.
ยายสมสิให้เบิ่งทุกมุมแก่เด้อจ้าพี่น้อง
ไปไม่ไหนไม่ได้แล้วมันร้อนอย่างเงี้ย
ตรงนี้เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปนะจ้าพี่น้อง แดดๆเพิ่นก็สิมีร่มให้เด้อจ้า ของเก่าโบราณจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังบูรณะจ้ะพี่น้อง บูรณะไว้จ้ะ อืม สงสัยรังผึ้งจ้ะพี่น้อง ที่ อยู่ข้างบนจ้ะ เพิ่นก็สิมีชุดให้ เช่าเด้อจ้ะพี่น้อง
เอามาอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้มองแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้ชุดเขาเนี่ยมันหลุด มันนานแล้วนะมันหลุดนะ เก็บมันหลุดนะ เอามากันหรือยัง
เบิ่งความงามเด้อจ้ะพี่น้องงามอีหลีจ้า ยายส้มสิพาเบิ่งรอบๆจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ มาเที่ยวได้เด้อจ้า อยุธยาจ้าพี่น้อง